บรรยากาศ ภายในสวน นั่งกินอย่างอร็ดอร่อย เจ้าเอ้ย กินให้อิ่มเลย ดูหวีเดียวกินคนเดียวจะหมดเลย <laughs> ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่หมายนะครับดูวิวนะครับให้ดูวิวจะเห็นว่าดอก ดอกคูณ กำลังบานสะพรั่งเนี่ยมาถึง ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่หมายนะครับดูวิวนะครับให้ดูวิวจะเห็นว่าดอก ดอกคูณ กำลังบานสะพรั่งเนี่ยมาถึงบรรยากาศ ภายในสวน ช่วยไม่ให้เขา ดู อันนี้ก็เป็นนกยุงนะครับ นี่นกยุง นกยุงเขากำลังเดินซีซั่นใหม่ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูวิว นี่นะครับวิวสวยงามมาก อันนี้ก็คือ พาไปดู ไปเราไปดู ตัวกินมดตัวฮิปโปกันนะครับ ดูสัตว์ต่างๆนานาชนิดนะครับ เขากินหิวมากกันดิดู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  เอาเอา เย็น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 เดี๋ยวมันติดคอจ๋อเอ้ยไม่มีใครแย่งหรอก อืดอาดอืดอาดไปโน่น ตัวใหญ่นะครับนกยุง ขอถ่ายรูปนะเขาเดินจ้ำอ้าวจ้ำอ้าวไปนู่น นะครับช่วยไม่ให้เขา ดู อันนี้ก็เป็นนกยุงนะครับ นี่นกยุง นกยุงเขากำลังเดินนั่งกินอย่างอร็ดอร่อย เจ้าเอ้ย กินให้อิ่มเลย ดูหวีเดียวกินคนเดียวจะหมดเลย <laughs> อืดอาดอืดอาดไปโน่น ตัวใหญ่นะครับนกยุง ขอถ่ายรูปนะเขาเดินจ้ำอ้าวจ้ำอ้าวไปนู่น นะครับ นะ ดูดูเขากิน อ้ำเข้าไปอ้ำเข้าไป ไป <laughs> ดู เขากินหิวมากกันดิดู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  เอาเอา เย็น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 เดี๋ยวมันติดคอจ๋อเอ้ยไม่มีใครแย่งหรอก มีคู่หนึ่งนะครับกำลัง กินอาหารอย่างอร่อยอร่อย ดูนะครับ นี่ <laughs> โน่นวิ่งไปนู่นแล้วนกยุงนะครับจะถ่ายรูปเขาหน่อย ไม่ค่อยคุ้นกับคนเท่าไหร่นะครับ โน่นไปแล้วตรงนี้ก็เป็น เขากินหิวมากกันดิดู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  เอาเอา เย็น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 เดี๋ยวมันติดคอจ๋อเอ้ยไม่มีใครแย่งหรอก พาไปดูตัวกินมด แล้วก็ฮิปโปนะครับจะคือตัวกินมด นี่นะครับ นี่เจ้าจ๋อนะครับวันนี้ก็มา เอาอาหารมาให้เจ้าจ๋อ เอากล้วยมาให้เขาดู พาไปดูตัวกินมด แล้วก็ฮิปโปนะครับจะนั่งกินอย่างอร่อยอร่อย เจ้าเอ้ย กินให้อิ่มเลย ดูวีเดียวกินคนเดียวจะหมดเลย <laughs> พาไปดู ไปเราไปดู ตัวกินมดตัวฮิปโปกันนะครับ ดูสัตว์ต่างๆนานาชนิดนะครับ นี่ นะครับเราก็มาดู ตัวกินมดก่อนนะครับตัวกินมด นี่ครับมี นั่งกินอย่างอร่อยอร่อย เจ้าเอ้ย กินให้อิ่มเลย ดูวีเดียวกินคนเดียวจะหมดเลย <laughs> ได้ได้เปลือกใช่ไหม ได้เปลือกได้ก็ได้หนึ่งลูกไปแล้ว นี่ครับ เอาอืดอาดอืดอาดไปโน่น ตัวใหญ่นะครับนกยุง ขอถ่ายรูปนะเขาเดินจ้ำอ้าวจ้ำอ้าวไปนู่น นะครับเอาอาหารมาให้เจ้าจ๋อ เอากล้วยมาให้เขาดู บรรยากาศ ภายในสวน กล้วยมาให้เขา ดู อันนี้ก็เป็นนกยุงนะครับ นี่นกยุง นกยุงเขากำลังเดินนั่งกินอย่างอร่อยอร่อย เจ้าเอ้ย กินให้อิ่มเลย ดูวีเดียวกินคนเดียวจะหมดเลย <laughs> พาไปดูตัวกินมด แล้วก็ฮิปโปนะครับจะผ่านซีซั่นใหม่ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูวิว นี่นะครับวิวสวยงามมาก อันนี้ก็คือ นะ ดูดูเขากิน อ้ำเข้าไปอ้ำเข้าไป ไป <laughs> ดู ฤดูกาลกำลังจะเปลี่ยนแปลง นะครับ จะเข้า จะเข้าหน้าร้อนนะครับ เปลี่ยนเอาอาหารมาให้เจ้าจ๋อ เอากล้วยมาให้เขาดู มีคู่หนึ่งนะครับกำลัง กินอาหารอย่างอร่อยอร่อย ดูนะครับ นี่ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่หมายนะครับดูวิวนะครับให้ดูวิว จะเห็นว่าดอก ดอกคูณ กำลังบานสะพรั่งเนี่ยมาถึงโอ้นี่เอาเอากล้วยมาให้เจ้าจ๋อ วันนี้นะครับ ดู ดู เพื่อนวิ่งตาม ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่หมายนะครับดูวิวนะครับให้ดูวิว จะเห็นว่าดอก ดอกคูณ กำลังบานสะพรั่งเนี่ยมาถึงคือตัวกินมด นี่นะครับ นี่เจ้าจ๋อนะครับวันนี้ก็มา ตัวนี้ก็หิว ไม่ยอมแบ่งเพื่อนเลย พาไปดูตัวกินมด แล้วก็ฮิปโปนะครับจะช่วยไม่ให้เขา ดู อันนี้ก็เป็นนกยุงนะครับ นี่นกยุง นกยุงเขากำลังเดิน นะ ดูดูเขากิน อ้ำเข้าไปอ้ำเข้าไป ไป <laughs> ดู ฤดูกาลกำลังจะเปลี่ยนแปลง นะครับ จะเข้า จะเข้าหน้าร้อนนะครับ เปลี่ยนด้วยไม่ให้เขา ดู อันนี้ก็เป็นนกยุงนะครับ นี่นกยุง นกยุงเขากำลังเดินพาไปดู ไปเราไปดู ตัวกินมดตัวฮิปโปกันนะครับ ดูสัตว์ต่างๆนานาชนิดนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่หมายนะครับดูวิวนะครับให้ดูวิว จะเห็นว่าดอก ดอกคูณ กำลังบานสะพรั่งเนี่ยมาถึงอืดอาดอืดอาดไปโน่น ตัวใหญ่นะครับนกยุง ขอถ่ายรูปนะเขาเดินจ้ำอ้าวจ้ำอ้าวไปนู่น นะครับ นะ ดูดูเขากิน อ้ำเข้าไปอ้ำเข้าไป ไป <laughs> ดู นั่งกินอย่างอร่อยอร่อย เจ้าเอ้ย กินให้อิ่มเลย ดูวีเดียวกินคนเดียวจะหมดเลย <laughs> นะ ดูดูเขากิน อ้ำเข้าไปอ้ำเข้าไป ไป <laughs> ดู พาไปดูตัวกินมด แล้วก็ฮิปโปนะครับจะช่วยไม่ให้เขา ดู อันนี้ก็เป็นนกยุงนะครับ นี่นกยุง นกยุงเขากำลังเดิน เขากินหิวมากกันดิดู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  เอาเอา เย็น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 เดี๋ยวมันติดคอจ๋อเอ้ยไม่มีใครแย่งหรอก บรรยากาศ ภายในสวน มีคู่หนึ่งนะครับกำลัง กินอาหารอย่างอร่อยอร่อย ดูนะครับ นี่ นะ ดูดูเขากิน อ้ำเข้าไปอ้ำเข้าไป ไป <laughs> ดู ได้ได้เปลือกใช่ไหม ได้เปลือกได้ก็ได้หนึ่งลูกไปแล้ว นี่ครับ เอาสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับดู ยอดวิว แล้วจะพาไปดู <laughs> โน่นวิ่งไปนู่นแล้วนกยูงนะครับจะถ่ายรูปเขาหน่อย ไม่ค่อยคุ้นกับคนเท่าไหร่นะครับ โน่นไปแล้วตรงนี้ก็เป็น ตัวนี้ก็หิว ไม่ยอมแบ่งเพื่อนเลย <laughs> โน่นวิ่งไปนู่นแล้วนกยูงนะครับจะถ่ายรูปเขาหน่อย ไม่ค่อยคุ้นกับคนเท่าไหร่นะครับ โน่นไปแล้วตรงนี้ก็เป็น ซีซั่นใหม่ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูวิว นี่นะครับวิวสวยงามมาก อันนี้ก็คือ <laughs> โน่นวิ่งไปนู่นแล้วนกยูงนะครับจะถ่ายรูปเขาหน่อย ไม่ค่อยคุ้นกับคนเท่าไหร่นะครับ โน่นไปแล้วตรงนี้ก็เป็น กล้วยไม่ให้เขา ดู อันนี้ก็เป็นนกยูงนะครับ นี่นกยูง นกยูงเขากำลังเดิน ได้ได้เปลือกใช่ไหม ได้เปลือกได้ก็ได้หนึ่งลูกไปแล้ว นี่ครับ เอา พาไปดูตัวกินมด แล้วก็ฮิปโปนะครับ